มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ป้ายปริศนาโผล่3จุดกลางเมืองระยอง ภาพแชร์ว่อนเน็ต บิ๊กตู่จ่อลงพื้นที่บ่ายนี้ เมื่อเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 29 ธันวาคม 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะในโลกโซเชียลนั้น มีการแชร์ต่อภาพป้ายปริศนา ติดบนสะพานลอยทั่วเมืองระยอง 3 จุด ปรากฏว่าข้อความเชิงเสียดสี จึงเดินทางไปตรวจสอบนะคะ โดยจุดแรกตั้งอยู่บนสะพานลอยหน้าโรงพยาบาลระยอง ตำบลท่าประดู่ อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ พบว่าเป็นแผ่นป้ายสีขาวปรากฏข้อความ ปิดตลาดสด เปิดซุปเปอร์มาร์เก็ต คนเข้าไปรวมกันที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตป้องกันโรคหรอ ใช้อะไรคิด ต่อมาจุดที่ 2 ที่สะพานลอย หน้าสนามกีฬากลางจังหวัดระยอง ตำบลเนินพระ อำเภอเมืองจังหวัดระยอง เป็นป้ายสีขาวมีข้อความว่าโควิดชี้เป้าให้แล้ว ท่านผู้ว่าหาบ่อนเจอหรือยัง ส่วนจุดที่ 3 พบที่แยกเกาะกลอย ตำบลเชิงเนิน อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ มีข้อความว่าหาบ่อนเจอไหม ถ้าไม่เจอให้เปิด Google Map ค่ะ อย่างไรก็ตามในวันนี้นะคะ มีรายงานว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาที่จังหวัดระยองค่ะ อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะคะ และล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ